เดี๋ยวแป้งยังอยู่กับเรานะคะ ช่วงหน้าเลอาก็ยังอยู่กับเราค่ะ เดี๋ยว
พี่หนิงถามเขาได้ไหมช่วงหน้าคุณแป้งอะว่าเขาจะมีต่ออีกสักคนไหมลูกอะลูกน่ารักอะ
อุ้ยเอออ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาให้ตอบกัน
เดี๋ยวไปเรียกอาก่อน
ไปเรียกอาก่อน
คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บโชว์
กาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิดตราคอดี้พลัส กาแฟข้าวหอม อร่อย เข้มข้น หวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 6 ชนิด ทั้งเห็ดหลินจือ เก๋ากี้ งาดำ ใบเจียวกู้หลาน ใบแปะก๊วย พริกไทยดำ และวิตามินอีก 13 ชนิด ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ และยังได้ตราสัญลักษณ์โภชนาการเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพทำให้เรามั่นใจที่จะเลือก อยากให้ลองมาดื่มกันดูนะคะ กาแฟเขาหอม อร่อย เข้มข้นหวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลที่ผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิดด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ 7 กล่อง พิเศษเพียง 1,990 บาท เฉพาะ 30 ท่านแรกรับฟรี 4 กล่อง แก้วสแตนเลส 1 ใบ กล่องสุญญากาศ 3 กล่อง โทร 02 080 5625 ทั้งหมด 15 ชิ้น ปกติ 8,790 บาท พิเศษ 1,990 บาท โทร 02 080 5625 โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 ถึง 31 ธันวาคม 2566
คราบดุตัวพ่อ คราบดื้อตัวลูก
ต้องเจอพลังซักสะอาดตัวแม่ เฮาซุปเปอร์
ให้ผ้าขาวขาวสะอาด หอมปังระดับซุปเปอร์พลังซักตัวแม่ต้องเผาซุปเปอร์
ทุกพฤหัสมีเฮกับ The Pizza Company คุ้มฟินถาดที่ 2 1 บาท ถึง 27 กรกฎาคมนี้ สั่งเลย 11 12
ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย ช่วยจัดการด้วย ใหม่ Dove Micellar Vitamin Booster Boost ด้วยวิตามินสูตรเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย Boost ผมดูแข็งแรง ช่วยลดขาดร่วง ช่วยลดเปราะขาด Dove Micellar วิตามิน
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ร่างกายฟิตมากแล้วเหงือกล่ะ
เหงือก
ดูแลสุขภาพเหงือกให้แข็งแรง ด้วยคอลเกตเกลือสมุนไพรที่ผสานพลังอย่างแม่นยำช่วยลดแบคทีเรียตามแนวเหงือก ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ทุกวัน ลองเลย
ถ่ายให้หน่อยฮะแม่ ไมโลก่อนลุยนะลูก
ประโยชน์จากไมโล มีมอลต์สกัดจากข้าวบาเล่ธรรมชาติ และกำลังใจจากแม่ ให้ลูกได้ลอง ได้ลุย ได้รู้ เติมไมโลแล้วลุยต่อ
แดดไม่มี ซักกี่ทีก็เหม็น อับซ้ำซากหมดห่วงเรื่องกลิ่นอับด้วย Breeze Excel Active Fresh มีเทคโนโลยี Anti Odor ช่วยลดปัญหากลิ่นอับซ้ำซากผ้าสะอาดไม่เหม็นอับ หอม Fresh แม้ไม่มีแดด Breeze Excel Active Fresh ลองเลย
ใหม่มาม่าโอเครสหม่าล่าเนื้อ
พิซซ่า ชาลิ้น พี่ชอบแบบนี้แหละ สุดขั้วความอร่อย ลองเลย
ยูรา Egg Yolk Whitening Booster Serum ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือผิวดูสุขภาพดี ลองเลย
คุยแซ่บโชว์ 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 คุยแซ่บโชว์
กลับเข้าสู่คุยแซบโชว์ค่ะ เบรกนี้สาวน้อย คนสวยที่
กลับมาแล้
กลับมาแล้ว
ปล่อยผมมาด้วยนะ ปล่อยผมมาด้วย
โอ้ยมีลูกน่ารักอย่างนี้ยังอยากมีอีกสักคนไหมอ่ะ
เอาจริงๆนะ คืออยากมีเพราะว่าเราเห็นเขาอยู่คนเดียวแล้วเรากลัวเขาเหงา แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในวัยที่แบบ